ครับ ดู ฟางเห็ดก้อนโตจากฟางข้าวเลยครับเนี่ย ฟางเห็ดก้อนใหญ่ครับก้อนดำ มีก้อนโตครับผลผลิตดีมากครับ แต่นี่หน้าร้อนหน้าร้อน นี่จากฟางข้าวมาแล้วแต่หน้าร้อนออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พอไปดูอีกนอกโรงครับนอกโรงก็มีพวก นี้ก็มีครับพวกนี้ หน้าร้อนหน้าร้อน ตอนนั้นออกดีครับออกดีแต่ตอนนี้เหลือเป็นนี่แหละ แต่แห้ง ก้อนใหญ่ออกดีแต่ว่าตอนนี้หน้าร้อนออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ